พระมหาอมรินทร์อมรินโท เป็นผู้ช่วยเจ้าวาดวัดลาดพร้าว เป็นเพื่อน เรียน หลักสูตร บริหารพระสังฆาธิการ หรือที่เรียกเรียกย่อๆว่าปบส รุ่นสามรุ่นเดียวกันท่านกับท่านพระครูวิบูลย์ จิตตานุยุต หรือเจ้าวาด ก็ ไปมาหาสู่กันประจำถึงเรียนจบแล้วก็มีงานมี มีงานก็ถึงกันตลอด นิสัยใจคออาจารย์พระครู ท่านเป็นคน ไม่ค่อยพูด มีเป็นมีคนมีเป็นคนมีอัธยาศัยไมตรี สงเคราะห์อนุเคราะห์ผู้อื่นดีเวลามี กิจการของ คณะสงฆ์ พระครูท่านไม่เคยขาด ก็ท่านได้ขึ้นมาเป็นเจ้าวาดก็ได้มาร่วมแสดงความยินดีกับท่านแล้วท่านจากพวกเราไปก็ ขอให้ดวงวิญญาณของท่านไปสู่สุคติ มีพระนิพพานเป็น เบื้องหน้า ด้วยเทอญ